สวัสดีครับทุกคนอ่าดีเซลเต็มถัง เติมดีเซลเต็มถังเพื่อจะเดินทางไปไปไปต่างจังหวัดนะ อ่า ลืมลืมโทษทีโทษที จะเดินทางไปนครศรีธรรมราชนะ ก็เติมเต็มถังเลย อ่าวันนี้ลิตรอยู่ที่สามสิบสี่บาทเก้าเก้าก็สามห้านะแล้วก็ เติม Revo นะเติม Revo สองจุดสี่ อ่าเดี๋ยวให้ดูตอนนี้ น้ำมันอยู่ที่ขีด E เลยนะล่างสุดผมเล่นน้ำมันเตือนเลยแล้วก็สี่หมื่นแปดเจ็ดสี่ สี่แปดเจ็ดสี่แปดนะน้ำหนักอ่าระยะกิโลเดี๋ยวผมจะกดอันนี้ก่อน กด trip A ล้าง trip A ก่อน โอเค trip A นะ ศูนย์ศูนย์นะแล้วเรามาวัดดูว่าตอนนี้ดีเซล อยู่ที่ อ่า เติมดีเซลสามสิบสี่บาท เก้าเก้านะเติมเต็มถัง หรือว่ากี่บาทนะเต็มถังดูกัน เต็มถังกำลังวิ่งเลยตัวเลข บี เจ็ด ดีเซลเต็มถัง น่าจะสองพันหรือพันห้า สองพันแหละท่าทาง พันห้าแล้ว พันหกแล้ว ที่ถ้าถ้าเกินสองพันก็สองพันก่อนกันนะพี่ ถ้าเกินนะ สองพันก่อนตัวเอง ไม่เต็มถังเอาสองพันก่อน ถ้าจะเต็มไหมห้าสิบเจ็ดโลห้าสิบแปดโลพอดีเลยนะเพราะน้ำมันมาห้าสิบแปดโล น่าจะพอดีคุณทุกคน อ่าสองพัน สองพันบาท อ่าขีดมันยังวิ่งไม่ถึงนะตอนนี้ขีดมันยังวิ่งไม่ถึงเต็มถัง แต่สองพันแล้ว สองพันแล้วจะได้ไม่มันไม่มีเศษสองพันก่อน สองพันบาทดีเซลลิตรละสามสิบห้าบาทห้าสิบเจ็ดโลยี่แล้วมัน รถผมมันห้าสิบแปดลิตรนะรู้สึก ก็สองพันบาทพอดีก็ โอเค จริงแล้วไม่อยากให้มีเศษก็เลยรูดสองพันไปก่อน นี่ เฮ้ยไม่เต็มถังนะทุกคน ไม่เต็มถังมันได้แค่ ไม่เต็ม สองพันไม่เต็มถัง ขึ้นมาหน่อยนึง นึกว่าจะไม่เกินสองพันเกินเว้ย โอ้ โอเคก็ไม่เป็นไรก็มาเติม รถแต่เดินทางไกลนะโอเคเดี๋ยว ถึงไหนแล้วก็ บอกอีกทีหนึ่ง ครับตอนนี้ก็ <coughs> ถึงเวียงสาแล้วนะ น้ำมันสองพันหมดเกลี้ยงอะ ถึงขีดเดิมและขีดเดิมที่เคยตอนเติม วิ่งได้เจ็ดร้อยสี่สิบโลยังไม่ถึงบ้านนะ เหลืออีกประมาณแปดสิบโลถึงบ้าน ร้อยโลแหละประมาณร้อยโลถึงบ้าน ก็เดี๋ยวคงต้องเติมอีก ขี่มาก็ตั้งแต่เติมน้ำมันเหรอก็น่าจะตอนนั้นน่าจะเกือบสามทุ่ม ก็ตอนนี้ก็น่าจะหก หกโมงตรงนี่หกโมงตรงเลยนี่ หกโมงเป๊ะเลยหกโมงเช้าเลยนี่ อ่า ให้ดูบรรยากาศหกโมงเช้านะ ฝนตกตลอดทางเลยนะนี่ ฝนตกมาตลอดทางเลยฝนตกมาตั้งแต่จุมพรน่ะ พอเข้าเขตจุมพรนี่เอาละ
หกร้อยเมตร ขับตรงไปตลอดถนนบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสอง
ปล่อยๆมา บางจุดก็หนักบางจุดก็ปล่อยๆ แต่ถนนไม่แห้งเลยทำความเร็วไม่ได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว เดี๋ยวต้องแวะปั๊มเติมน้ำมันก่อนนะตรงข้างหน้าเจอปั๊มแล้วเจอปั๊มแล้ว
ขับตรงไปตลอดถนนบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสอง
สองพันหมดเกลี้ยงแล้วน่าจะไม่เหลือแล้วสองพัน อ่า ตอนนี้เลยขีดแบบเลยขีด E แล้วด้วย เดี๋ยวหาเรื่องเติมน้ำมันก่อนนะ เจอปั๊มแล้วเจอปั๊มแล้ว โอ้หลุม เอา บี เจ็ด บี เจ็ด
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
นึกก่อนแล้วไปไหน
เลี้ยวซ้ายไปยังทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสองแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสอง
ถึงแล้ว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสอง
บีเจ็ดห้าร้อย ห้าร้อยถึงบ้านน่าจะไม่หมดหรอกแต่ว่าเติมห้าร้อยก่อน ก็กลายเป็นว่า มานี้เติมน้ำมัน เติมน้ำมันสองพันห้าแต่ว่าน่าจะไม่หมดหรอก แต่ก็เติม เติมห้าร้อยไปก่อน อ๋อมาแถวนี้มันสามสิบห้าบาทนะ ครับ แป๊บนึงนะจ่ายตังค์ก่อน ครับพี่ ขอบคุณครับ ก็เป็นสองพันห้าแล้วนะเติมน้ำมัน วิ่งไปเจ็ดร้อยห้าสิบโลแล้ว โอ้หมอกหมอกกินเลนแล้ว เช็ดเลน เอ่อ สองพันห้า พอดีเลย ห้าร้อยน่าจะไม่ถึงขีดไม่ได้ขีดด้วย โอ้ขีดหนึ่งโอเคห้าร้อยได้ขีดหนึ่ง ไปต่อ มันเหลืออีกร้อยโลก็เลยไม่แวะละ
นอนได้เติมมันต่อเลย
ฮะ
ได้อยู่
เออ
เอา
แต่นี่มีตังค์หมด เติมพารอบนะ
เลยโอ้ย
โอเคไปกันต่อเดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ เดี๋ยวให้ดู
ไปหลังหน้าอิด
แล้วตอนนี้ สองพันหมดเกลี้ยงได้เจ็ดร้อยสี่สิบสองโล ถึงแค่ประมาณเวียงสะเลยเวียงสะมาหน่อย
ต่อไปบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสองอีกสามกิโลเมตร
เดี๋ยวกำลังจะเข้าทุ่งสง อ่าทุ่งสงเหลืออีกกิโลนะเดี๋ยวดูก่อน เมื่อกี้ ทุ่งสงเหลืออีกเจ็ดสิบห้าโล แต่นี่ผมปักหมุดถึงบ้านเลยนะ ปักหมุดถึงบ้านเลยน่าจะเจ็ดสิบห้าโล โอเคเดี๋ยวตาพระอาทิตย์มีนะเดี๋ยวให้ดูนะ ขอกลับรถก่อนนะ ยินดีต้อนรับสู่นครศรีธรรมราชนะทุกคน อืม ตอนนี้น่าจะไม่มีแดดแต่ทาง มืดฝนทั้งวันแน่ นี่เข้าเขตจังหวัดนครศรีนะ กำลังมุ่งหน้าไปทุ่งสงนะ วันนี้น่าจะไม่มีแดดแหละทุกคนไม่ต้องพูดถึงเลยทางแดดไม่มีแน่นอน มันตกมาตั้งแต่ชุมพรน่ะคิดดูแล้วกัน นี่ ให้ดูบรรยากาศฝนตกเช้าๆเลย ก็บรรยากาศดีนะ นี่ อุชึง นี่แม่น้ำตาปี นี่วัด วัดอะไรไม่รู้แต่ว่าที่มีองค์พระพุทธรูปเยอะสุดอ่ะ ผมก็จำวัดไม่ได้แล้ว โอเคให้ดูบรรยากาศฝนตกเช้าๆแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปถึงทุ่งสงแล้วถ่ายอีกทีหนึ่ง ส่งแล้วทุกคนไม่ได้ขึ้นสะพานนะ ไม่ตกการเตะ อ๋อ
ตรงต่อไปยังถนนหมายเลขสี่ศูนย์สาม
อ่า มีการลงหรอกมั้ย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสี่ศูนย์สามอีกแปดกิโลเมตร
โอเค นี่เขาหินปูน เขานี้เขาระเบิดมาทำปูน หลายปีแล้ว เปลี่ยนคนขับแล้วนะไม่ไหวไอ้ อืมตักกล้องหน่อยดิ ไม่ไหว เมื่อกี้ ง่วงก็เลยมานอนแล้ว นี่ทางเข้าบ้านผมนะแต่ว่าเป็นแค่ซอยนะ อ่าเป็นทางหลวงชนบท
เงินเนาะ
นี่กองหอม บรรยากาศธรรมชาติน่าดูเลย
เนี่ยครับ
อันน่ะกดดัน
มอจะไปไป
อยู่ใจกดดันจ้ะ
หืม
น่ากดดัน
เสียเยอะ
โอ้นี่เป็นแหล่งชุมชนนะ เป็นร้านค้าโอ้ นี่เขาเลือกอะไรกันอีกอะ อืมน้อย
ไม่ว่าบนน้องบนนั่นปี
นี่เป็นโรงปูนนะโรงปูนซีเมนต์ไทย
เอส ซี จี
สาขาทุ่งสง ถึงบ้านแล้ว ถึงแล้วจะนอนแล้วนะ
ได้ทุกคน
คือ ไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์มาทุกคนขี่ไม่ไหว นี่ไอคนนี้ก็ ชวนจะขี่มอเตอร์ไซค์มา
โอ้นเปีย
ไม่ไหวผมขี่ไม่ไหว
มอเตอร์เปียเป็ดเลยนะ
แล้วก็เออนี่ถ้าเอามานี่ไม่เหลือ เลยรถยนต์มาดีกว่าถูกแล้ว ถึงแล้ว เข้าไปในสวนยางนั่นแหละ ตรงเข้าไปเลย บรรยากาศ อยู่ในสวนยาง นี่ถึงแล้วนะทุกคน ฝนตก กำลังบ้านแล้วอย่าเพิ่งดับรถนะ ถึงบ้านแล้วทุกคน
ไอ้ตรงวิ่งไว้เลย
ก็ เอารถยนต์มาดีที่สุด ถึงแล้วถึงแล้ว โอเค นู่น สวัสดีต้องดิบายบายกล้องหน่อยบอกกล้องหน่อย อืม
โอ้แล้วเดี๋ยวหมดหอมเดี๋ยวไปกับ